สวัสดีค่ะ วันนี้เรามางานยกช่อฟ้าที่วัดแจ้งบางคล้ายฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้จะมางานสมโภชปู่ท้าวเวสสุวรรณโนค่ะ
ครับวันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาอยู่ที่วัดแจ้งบางคล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมงานกันอย่างมากมายนะครับ ตอนนี้ ทางวัดกำลังเตรียมงานนะครับ เพื่อจะที่จะรอเลิกเวลาที่จะยกช่อฟ้าขึ้น บนหลังคาโบสถ์หรือว่าบนพระอุโบสถนะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคล
ครับเพราะว่าช่อฟ้านี้ก็นำมาปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับ เพราะว่าโบสถ์ของวัดแจ้งบางคล้านี่ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่มากเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ บูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์ใหม่สวยงามมากเลยครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ชมกันให้จบคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปที่มีสาระดีๆมีประโยชน์อย่างมากมายนะครับ
คลิปพิเศษเลย
ครับสำหรับวันนี้ก็มีหลายรายการเลยนะครับ รายการบุญนะครับ ก็เป็นรายการสมโภชองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ สร้างขึ้นมาใหม่ของวัดแจ้งนะครับ แล้วก็เป็นรายการบุญอีกหลาย ๆ รายการสำหรับท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ ชมกันให้จบคลิปเลยครับ
ค่ะ
ถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับ
ก็มีงานเทวาพุทธาภิเษกอีกเนาะ
ครับก็มีรายการ พุทธาเทวาภิเษกท้าวเวสสุวรรณก็มี สายบุญนะครับมาร่วมงานกันเยอะและนำสิ่งของมาเข้าพิธีพุทธาภิเษกกันอย่างมากมายเลย
สวดพานยักษ์ด้วย
แล้วก็รายการต่อไปก็เป็นรายการสวดผ่านยักษ์นะครับ ตอนนี้หลวงพ่อพระคุณเจ้าก็ มาอยู่ที่ ช่อฟ้านะครับ ที่จะเตรียมกัน
ค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะถึงเวลายกช่อฟ้าขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ พระคุณเจ้าก็ผูกผ้าสามสีเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ
เจ้าคณะภาค
ครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงกันด้วยนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทั่วๆไปนะครับ
ช่อง Nasiri Temple
ครับก็พี่น้องที่ อยู่ทั่วโลกก็ได้เห็นคลิปของเราแล้วก็ขอให้ท่านนี้ เจริญในธรรมต่อไปนะครับ
ช่วงนี้ท่านโมทนาสาธุกับพวกเราด้วยนะคะ
ครับและเป็นรายการบุญล้วนๆเลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดแจ้งนะครับ ตั้งใจมาเพื่อนำเสนอและเผยแผ่ให้กับพี่น้องและเพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้ดูได้ชมกันทางคลิปนี้ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดแจ้งนะครับ มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
มีสาม
มาทำบุญไหว้พระกันนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับว่าท้าวเวสสุวรรณมี3เท้านะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เคยเห็นก็มาที่วัดแจ้งนี้เลยนะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้เป็นเจ้าสมบัติ
ค่ะอีกเท้านึงเหยียบสมบัติเลยแหละ
เหยียบหีบสมบัติอยู่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวขโมยมาลักไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเจ้าสมบัติมีแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินอย่างมากมายนะครับ มีสมบัติอันล้ำค่า มีฉะนั้นถ้าใครได้บูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วเราเชื่อเหลือเกินว่าชีวิตท่านไม่จนแน่นอนนะครับ
ค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน
ครับตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาอาจารย์หญิงก็อยู่ในพิธีการนะครับ
ค่ะ
ก็ รอยกช่อฟ้าสำหรับคนที่ดวงตก
ค่ะดวงตัวก็ยกช่อฟ้ากันได้
ครับสำหรับคนที่ดวงตกดวงต่ำชะตาคอยชะตาไม่ดีวาสนาไม่ดีคนโบราณเขาจะบอกว่า ให้ ไปร่วมยกช่อฟ้าวัดหนึ่งวัดใดวัดไหนก็ได้นะครับเป็นการเสริมดวงเป็นการส่งดวงท่านให้ดีขึ้นนะครับ
มันเป็นการเสริมดวงเสริมบารมี
ครับ
การงานการเงินชีวิตของเราจะได้สูงส่งขึ้นไปอีกเยอะๆเลย
ครับตอนนี้อาจารย์หญิงพาเพื่อนๆมาน้อมสักการะบูชาหลวงพ่อพุทธชินราชที่เป็นองค์พระประธานอยู่ในโบสถ์
ค่ะ
ตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐานกันเลยนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากลับมาที่ในงานต่อนะครับ บริเวณของวัดแจ้งนี้นะครับก็มีเสียงรถยนต์วิ่งเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็มีเสียงนกร้องนี่เป็นหลักเลยนะครับก็มีหลายชนิดเลยนะครับนกนี่เยอะมากเพราะว่าที่ตรงไหนถ้าเป็นเนื้อนาบุญแล้วที่ตรงนั้นก็จะเป็นเขตอภัยทาน
ค่ะ
พวกสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะมาอาศัยอยู่เพราะว่าความปลอดภัยมีอยู่ที่ตรงนั้นเพราะคนส่วนใหญ่จะไม่กล้าทำร้ายสัตว์นะครับ ครับตอนนี้ช่อฟ้าช่อเอกขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆครับตั้งจิตอธิษฐานขออนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ช่อฟ้าช่อเอกขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะลอยละลิ้วขึ้นไปแล้ว
สำหรับโบสถ์ของวัดแจ้งนี้นะครับท่านผู้ชมสูงมากนะครับโบสถ์นี้ใหญ่มากและสูงมากนะครับ
ค่ะแล้วก็สวยมากด้วย
แล้วสวยมากด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นนะครับถ้ามีโอกาสก็ตามเรามาเลยนะครับ วัดแจ้งอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอยู่ที่ตรงนี้ท่านตามมาได้ทุกวันเลยนะครับมาเที่ยวเยี่ยมเยียนชมสถานที่มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณองค์เก่าหน้ายักษ์องค์เก่าสมัยก่อนเขาจะเรียกว่ายักษ์วัดแจ้งกันนะครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณวัดแจ้ง ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่พราหมณ์นะครับรอคอยรับ ช่อฟ้าที่จะลงเบ้าที่เก่านะครับ ครับตอนนี้ลอยละลิ้วลงไปแล้วนะครับค่อยๆหย่อนลงไปค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ
ค่ะ
สำหรับท่านใดชมคลิปนี้แล้วเราเชื่อเหลือเกินว่าต่อจากนี้ไปชีวิตท่านสูงส่งการงานการเงินมาดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามาร่วมงานพิธีการยกช่อฟ้าช่อเอกนี้สำคัญของโบสถ์มากเลยนะครับ
ทั้งหมดมีช่อสี่ช่อเนาะ
ทั้งหมดมี4ช่อครับ
ค่ะ
โบสถ์วัดแจ้งของอำเภอบางคล้านี้นะครับ เดิมทีและปัจจุบันนี้เลยนะครับ หันหน้าโบสถ์ลงไปทางแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็หันหลังโบสถ์ขึ้นไปทางถนนรถวิ่งปัจจุบันนี้ แต่มาปัจจุบันนี้ หน้าวัดกลายเป็นสองทางแล้วครับ
ค่ะ
ทั้งแม่น้ำทั้งบนดอนเลยนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่พราหมณ์นะครับ ก็ทำพิธี ยกช่อฟ้าลงไปที่เรียบร้อยเอาละครับ ตอนนี้พี่น้องสาธุชนคนใจบุญ เริ่มหลั่งไหลเดินทางเข้ามากันเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้มีรายการสำคัญทั้ง 4-5 รายการเลยครับท่านผู้ชม
4-5 รายการเลย
รายการยกช่อฟ้านะครับรายการแรกก็เป็นรายการพิธีบวงสรวงก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มายกช่อฟ้า แล้วก็เดี๋ยวหลังจากช่อฟ้านี้ไปนะครับ ก็จะไปเป็นพิธีเทวาพุทธาภิเษกนะครับ
ค่ะ
แล้วรายการต่อจากนั้นไปก็จะเป็นรายการสวดพานยักษ์นะครับสำหรับคนที่ดวงตกดวงไม่ดีชะตาคล้อย
ค่ะ
ถูกมนต์ดำถูกคุณไสยหรือว่าถูกสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็มาเข้าร่วมพิธีกำจัดปัดเป่าให้หมดไป ตอนนี้ช่อฟ้าช่อที่2ขึ้นไปแล้วนะครับ
ลอยละลิ้วขึ้นไปอีกแล้ว
ครับลอยขึ้นไปแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ท่านเข้าใจในเรื่องนี้ก็หลั่งไหลกันมาอนุโมทนาบุญร่วมกันจับสายสิญจน์ร่วมกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการที่ต้องการเสริมดวงนะครับ เสริมบุญเสริมวาสนาของท่านให้ดี ก็มาร่วมกันเยอะเลยนะครับ
ค่ะพี่น้องประชาชนมากันเยอะเลย เป็นพันๆ 2,000 คนประมาณ
ครับวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 กว่าคนนะเพราะว่าบริเวณสถานที่การจอดรถของวัดแจ้งไม่พอเพียงเลยนะครับ
ค่ะ แน่นไปหมด
รถยนต์ก็ไปจอดที่ว่าการอำเภอไปจอดที่ในโรงเรียนเทศบาลวัดแจ้ง แล้วก็ไปจอดที่ตามถนนหนทางทุกซอกทุกซอยเลยนะครับ ก็หนาแน่นไปด้วยรถของพี่น้องประชาชน
ในตลาดบางคล้าเต็มไปหมด
พร้อมทั้งในตลาดบางค้าก็แน่นทุกซอยเลยนะครับ นี่แหละครับด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่ มีจิตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานี้นะครับ
ค่ะ
เดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างมากมายเลยนะครับ
มาเที่ยวที่อำเภอบางคล้าก็มีตลาดน้ำเลยเนาะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือพี่น้องทุกคนลุกขึ้นยืนอนุโมทนาบุญนะครับ
ค่ะ โมทนาสาธุพร้อมกัน
ครับตอนนี้ช่อฟ้าช่อที่3ขึ้นแล้วนะครับ ดวงของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไปจะขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงแล้วนะครับ มิฉะนั้น การยกช่อฟ้าในครั้งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ พี่น้องสาธุชนคนใจบุญก็หลั่งไหลมากันอย่างมากมายนะครับ มาร่วมพิธีการ ตอนนี้ผมอาจารย์นัทก็เป็นผู้บรรยายกับอาจารย์หญิงนะครับ ก็พาเพื่อนๆท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ เครนกำลังยกนะครับ เครนกำลังยกช่อฟ้าขึ้นไป ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ว่าโบสถ์นี่ขนาดเราถ่ายอยู่ไกลๆเลยนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ โบสถ์นี้ใหญ่มาก
ค่ะ แล้วก็สวยมาก
แล้วสวยมากที่สุดเลยนะครับ สีสันนี่ตกแต่งด้วยกระจกนะครับ สำหรับท่านผู้ชมชอบท่องเที่ยวตามวัด ดูของงดงามตามวัดก็มาที่นี่เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ค่ะ มาไหว้หลวงพ่อพระชินราชเนาะ
ครับก็บริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะครับ มีอยู่3วัดเนี่ยจุดเด่นเลยนะครับ ที่อยู่ขอบเขตของแม่น้ำบางปะกงหรือว่าลุ่มน้ำบางปะกงนะครับ
ค่ะ
ก็มีวัดแจ้งอำเภอบางคล้า วัดโพอำเภอบางคล้าข้างเขาแม่ไก่
วัดปากน้ำโจโล
วัดปากน้ำโจ้โลบางคล้าเอาเถอะครับพี่น้องทุกคนถ้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่า ผมอาจารย์นั้นก็จะเป็นคนที่คุ้นเคยกับพื้นที่ตรงนี้ดีนะครับ ก็มีประวัติอย่างมากมายที่น่าศึกษาอย่างมากเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ช่อฟ้านะครับ สำหรับช่อนี้เป็นช่อที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็เป็นช่อฟ้ารวมพลังสามัคคีนะครับ เอาละครับตอนนี้ช่อฟ้ากำลังขึ้นไปอีกแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เราก็เชื่อเหลือเกินว่าท่านก็ต้องชมกันจนจบคลิปนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปนะครับติดตามให้จบคลิปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อนุโมทนาบุญไปกับเรา เอาเป็นว่าทุกๆคลิปนะครับที่อาจารย์หญิงพาท่านผู้ชมไปเที่ยวตามวัดนั้นวัดนี้หรือว่าวัดไหนๆนะครับ เราก็มาอนุโมทนาบุญไปร่วมๆไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้บรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าแดดจะร้อนจัดแต่ลมก็พัดเย็นสบายเลยนะครับที่ในงานนี้นะครับ ลมพัดตลอดเลยนะครับ แล้วก็บางช่วงก็อาจจะมีเสียงนกพิราบนะครับเสียงนกหนูต่างๆก็ร้องสอดแทรกเข้ามาก็ถือว่าเป็นธรรมชาติมากเลยครับ เพราะวัดสถานที่ของวัดต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่จำพวกสรรพสัตว์ต่างๆเนี่ยมาอาศัยร่มไม้ชายคาของวัดอยู่กันนะครับ ครับตอนนี้ช่อฟ้าขึ้นไปอีกแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมการที่จะนำช่อฟ้าลงเบ้าที่เดิมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาช่อฟ้านี้เป็นไม้นะครับท่านผู้ชม นำมาปรับปรุงซ่อมแซมใหม่นะครับ ติดเกล็ด เรียกว่าเกล็ดกระจกนะครับเกล็ดเพชรโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับสุดที่จะบรรยายได้เลยแหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับโบสถ์นี้นะครับก็ทำเป็นเกล็ดกระจก
งดงาม
หลากสีเลยนะครับแล้วก็พร้อมทั้งมีสีทองสลับโอ้โหสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม แล้วก็องค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์นี้นะครับคือหลวงพ่อพุทธชินราชองค์ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำบางปะกงเลยก็แล้วกันนะครับ เป็นพระประธานที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็สำหรับวัดโพบางคล้าอีกวัดหนึ่งนะครับก็เป็นโบสถ์ที่สวยเช่นเดียวกันนะครับมีพระประธานที่งดงามที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ
ปากน้ำโจโลก็สีเหลืองทอง
ครับแล้วก็สำหรับวัดปากน้ำโจโลนี่เป็นสีเหลืองทองทั้งหมดเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็วนเวียนกันอยู่ตรงนี้เพื่อจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ให้หลากหลายนะครับเมื่อมีเวลาแล้วก็ติดตามเรามานะครับ วัดแจ้งบางค้ารอท่านอยู่นะครับมาร่วมสร้างบุญทำกุศลกันนะครับมาทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์รายการบุญต่างๆนี่คือก้อนทองนะครับ ก็มีรายการเททองหล่อพระอีกเช่นเดียวกันนะครับต่อจากนี้ไปติดตามกันให้ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ9 องค์
สำหรับคลิปนี้เป็นรายการบุญล้วนๆเลยนะครับท่านผู้ชมท่านชมแล้วท่านได้บุญได้บารมีอย่างเต็มที่เลยนะครับ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็จะพยายามนำเสนอและเผยแผ่ให้กับพี่น้องทุกท่านได้ติดตามรับชมได้ดูกันนะครับ
ค่ะ
ก็ มาร่วมบุญกันนะครับอนุโมทนากันไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับคือพลังศรัทธาของพี่น้องสาธุชนคนใจบุญก็หลั่งไหลกันมาอย่างไม่ขาดสายนะครับ ก็มาทำบุญด้วยก้อนทองกัน นะครับหลากหลายสุดแต่บูชากันไปนะครับนี่ก็เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ พิธีพุทธาภิเษกของท้าวเวสสุวรรณนะครับโอ้โหงดงามมากเลยครับท่านผู้ชมท่านเห็นไหมครับภาพที่อยู่ในรูปนี้ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
ทั้งงดงามและทั้งศักดิ์สิทธิ์จริงๆวันนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนคนสายบุญนะครับ นำสิ่งของเครื่องรางของขลังมาเข้าพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ
ค่ะ
กับท่านท้าวเวสสุวรรณนี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณองค์ใหม่ที่สร้างขึ้นมาเสร็จเมื่อไม่นานนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณสามเท้านะครับ เรือนไทยนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับท่านผู้ชมยังไม่เสร็จท่านใดมีจิตศรัทธากับทางวัดขอเชิญนะครับเดินทางมาบริจาคทรัพย์ร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ
ซื้อกระเบื้อง
ซื้อกระเบื้องมุงหลังคานะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเปรียบว่าเรามีแต่บ้านและเราไม่มีหลังคาฝนมาแดดร้อนเราก็ไม่รู้จะไปหลบตรงไหนนะครับท่านผู้ชมมิฉะนั้นเราก็สร้าง กระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์กระเบื้องมุงหลังคาศาลานะครับ นี่แหละอานิสงส์มหาศาลเลยนะครับเราทำแล้วทุกอย่างก็จะได้เยือกเย็นสุขุมอยู่อย่างสุขสบายนะครับมิฉะนั้นเราก็มาร่วมทำบุญกันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทั้งมาทั้งไปทั้งไปทั้งมาวนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับด้านหน้าของท้าวเวสสุวรรณก็ เป็นองค์ที่มีความงดงามอย่างมากๆเลยนะครับกับสถานที่ตรงนี้นะครับ แม้วันนี้ลมแรงมากเลยครับท่านผู้ชมลมพัดเย็นสบายจริงๆทั้งแดดร้อนแต่ลมเย็นก็น่าแปลกดีนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาก็อยู่ใน เต็นท์ประรำพิธีนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เททองหล่อพระครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีการเททองแล้วนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ พระคุณเจ้าก็ มาอยู่ที่ธรรมาสน์ พิธีนั่งปรกนะครับ ครับเราก็จะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ จะเข้าสู่พิธีการเริ่มสวดพานยักษ์กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันไปอีกสักครู่หนึ่ง ก็เหลือเวลาก็อีกไม่นานจนเกินไปนะครับ ก็ใกล้จะหมดเวลาลงแต่ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังไม่หมดเวลานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเข้าร่วมพิธีสวดพานยักษ์นะครับ ครับนี่ก็คือสถานที่ พิธีพุทธาเทวาภิเษกท้าวเวสสุวรรณนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณวัดแจ้งนี้นะครับถ้าใครได้บูชาแล้วนี่เราเชื่อเหลือเกินว่าท่านมีโชคมีลาภนะครับมีโชคมีลาภแน่นอน
จ้ะท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าจาก พี่น้องประชาชนที่มาแก้บนด้วยประทัดมาแก้บนด้วย อะไรต่างๆทั้งหมดก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ได้มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่นี่แล้วกลับไปก็ทำมาหากินดีการค้าการขายดีนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้พระคุณเจ้ากำลังอธิษฐานจิตเนาะ
ครับตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังนั่งปลกอธิษฐานจิตนะครับปลุกเสกข้าวของ ให้มีความเข้มขลังนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมกลับมาที่กองประลัมพิธีนะครับที่จะเททองหล่อพระ แล้วก็
สวดพานยักษ์
สวดพานยักษ์อยู่ที่บริเวณตรงซีกนี้นะครับ เพราะว่ารายการนี้ก็ เราก็โดดไปโดดมานะครับ <laughs> อยู่ตรงประลัมพิธีการสวดพานยักษ์ที่หนึ่งแล้วก็ พิธีพุทธาภิเษกอีกที่หนึ่งนะครับอยู่คนละฝั่งนะครับผมอาจารย์นัทนี่วิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนี้แหละครับ พอเดี๋ยวทางฝั่งท้าวเวสสุวรรณเรียกก็ต้องไปนะครับฝั่งนี้เรียกก็ต้องมาวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนี้เพื่อเป็นการแพร่ภาพให้กับพี่น้องสาธุชนได้ชมกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็พอจะคุ้นเคยกับสถานที่นี้นะครับ มิฉะนั้นผมอาจารย์นัทกับอาจารย์หญิงนี่ก็อยากจะ แพร่ภาพนี้ออกไปสู่สายตาของพี่น้องสาธุชนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่านำเสนอเนาะ
โดยทั่วโลกเลยนะครับต้องการอยากให้ท่านเห็นว่า ในพุทธศาสนานี้นะครับก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับยังมีพี่น้องประชาชนมีความเคารพศรัทธาพระศาสนาพุทธนี้เป็นอย่างที่สุดนะครับ
ค่ะ
ก็มีงานที่ไหนก็หลั่งไหลแห่กันไปที่นั่นนะครับก็ทำบุญสร้างกุศลกันไว้นะครับเวลาที่ยังมีเหลืออยู่ นะครับสร้างคุณงามความดีทำความดีให้มากๆละเว้นกรรมห่างไกลความชั่วทำแต่ความดีนะครับ บุญกุศลนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับ เพราะว่าเราทำกรรมดีเราก็จะได้รับกรรมดีถ้าเราทำกรรมชั่วเราก็จะได้รับกรรมชั่วนะครับท่านผู้ชมมิฉะนั้นสิ่งไหนที่ไม่ดีเราตัดทิ้งไป เราก็หยิบยกแต่สิ่งที่ดีนะครับ ครับตอนนี้ก็มี พี่น้องประชาชนก็มาเข้าร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ แน่นมากเลย มองไปนี่เห็นมีแต่พี่น้องประชาชนนั่งกันให้เต็มไปหมดเลยนะครับแทบจะไม่มีที่ว่างเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมอาจารย์นัทก็จะพยายามบรรยายเนื้อเรื่องให้กับท่านได้ฟังกันนะครับเพราะว่า เรื่องราวต่างๆของรายการบุญนี้นะครับเราก็ ตีแผ่ออกมาสู่สายตาพี่น้องประชาชนนะครับที่ชอบติดตามอยู่ในช่อง YouTube นะครับก็ติดตามเข้าไปได้เลยนะครับช่องของอาจารย์หญิงนะครับ
จ้ะช่อง Nasiri Temple ภาษาอังกฤษนะคะ
สำหรับท่านที่จะติดตามเข้ามาในช่องของเราหรือว่าช่องของอาจารย์หญิงนี้นะครับก็ พิมพ์ติดตามเข้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมที่บริเวณ ตรงนี้เรียกว่ารางวัลล้วงไหนะครับเพราะว่ามีรายการสมโภชมีลิเกคณะชื่อดังด้วยในงานนี้นะครับ แต่เราก็ไม่ได้อยู่ถึงกลางคืนนะครับเราอยู่แค่กลางวันนำเสนอเพื่อเป็นการแพร่ภาพเผยแผ่ออกมาสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับ วันนี้เราเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้รับบุญกันเต็มๆเลยสำหรับท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็ขออวยพรให้ท่านประสบแต่ความสุขความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะครับไม่มีคำว่าเจ็บไม่มีคำว่าจนมีแต่คำว่ารวยรวยรวย คำว่ารวยนี่มาเป็นคลื่นเลยนะครับท่านผู้ชม
มาเป็นคลื่นเลยนะ
ครับเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมสังเกตได้ยินเสียงไหมครับว่ามีเสียงเหมือนรถอีแตนวิ่งผ่านมาที่วัดนี้นะครับเสียงเครื่องนี้ดังปับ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 มาเลยครับอ่ะไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถนนรถมันก็ต้องมีรถวิ่งอยู่แล้วเป็นปกติธรรมดาใช่ไหมครับวัดก็ต้องมีพระ ในเมื่อมีพระแล้วก็ต้องมีญาติโยมมาทำบุญกับวัดกันนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นปกติกันอยู่แล้ว อ่ะช่วงนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ บริเวณลานประรำพิธีเททองหล่อพระแล้วนะครับตอนนี้ อาจารย์หญิงก็จะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาตั้งจิตตั้งใจตั้งใจอธิษฐานเพื่อเป็นการขอพรกันนะครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้ประพรมน้ำพุทธมนต์แล้วนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม หลวงพ่อท่านพระอาจารย์ ท่านเจ้าวาดวัดละเป็นผู้ที่มีเมตตาสูงจริงๆนะครับ
ดร.มหาปิยบุตร
ครับท่านใจดีและมีเมตตาจริงๆท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มการก่อสร้างและพัฒนาวัด ในขณะนี้นะครับ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับวัดแจ้งบางค้าอดีตที่ผ่านมาเป็นวัดที่เก่าและทรุดโทรมมากเลยนะครับแต่มาณปัจจุบันตอนนี้ท่านมาดูใหม่นะครับเหมือนกับวัดสร้างใหม่เลยนะครับ
เป็นพระพัฒนาเนาะ
ครับเพราะว่าท่านมาในทางพุทธศาสนานี้คือท่านสละแล้วนะครับ สละให้กับพุทธศาสนานี้โดยการที่พัฒนาส่งเสริมนะครับแล้วก็ นำพี่น้องสาธุชนคนใจบุญเข้าสวดมนต์นะครับสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นทุกวันเป็นกิจวัตรนะครับท่านปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ ตรงนี้เราถือว่าดีเลยนะครับเป็นการเสริมสร้างให้พี่น้องประชาชนนะครับเข้าสู่สายพุทธศาสนานี้ ให้ยืนยงยืนยาวและสืบต่อไปนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์ นะครับอ่ะตอนนี้กลับมาที่หน้าโบสถ์อีกแล้วนะครับวิ่งกันไปวิ่งกันมาอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับเรายินดีนะครับเหนื่อยแค่ไหนร้อนแค่ไหนเราก็จะทำนะครับ
เพราะว่าสถานที่ที่จัดเนี่ยอยู่บริเวณรอบๆ
ทำเพื่อ พุทธศาสนาทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ
เหนื่อยก็ต้องทนเนาะ
ครับเหนื่อยก็ต้องทน
ค่ะ
ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับชมกันแล้วก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับ
ช่วยกันติดตามกันเยอะๆ
ช่วยกันชมให้ทุกๆคลิปชมกันให้จบคลิปทุกๆคลิปเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย วันนี้ผมอาจารย์นัทก็บรรยายไม่ขาดสายเลยแหละนะครับ ก็อยากจะให้ได้หาพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ดูได้ชมกัน
ค่ะ
บางครั้ง มันพูดไปพูดไปบางครั้งก็ตกคำพูดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ก็ผิดบ้างถูกบ้างขอเข้ามาไปนะ
ครับไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะครับ โบสถ์ของวัดแจ้งนี้เรามองดูไกลๆก็สวยดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนี่ขนาดไกลมากเลยนะครับ ถ้าโบสถ์นี้เก็บนั่งร้านออกเมื่อไหร่เก็บงานให้เรียบร้อยสวยงามเมื่อไหร่โอ้โหจะบอกได้เลยว่า
งดงาม
สุดที่จะสวยจริงๆเลยแหละนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่มีโอกาสนะครับก็ลองเดินทางมาเที่ยวกันสักครั้งนะครับ
ค่ะไม่สวยอย่างเดียวข้างด้านในมีหลวงพ่อพุทธชินราชด้วย
เพราะว่าโบสถ์หลังเนี้ยนะครับคนแรกเลยที่เป็นการที่เริ่มการก่อสร้างนี่ก็คือคุณยายเจียมนะครับ
เงียบอื้อ
คุณยายเจียมเงี่ยมอื้อนะครับ
ค่ะ
ท่านเป็นคนจีนนะครับท่านเป็นคนเจ๊กแต่ท่านมีใจศรัทธาในพระศาสนานี้มากเลยนะครับท่านเป็นคนเก่าแก่ของบางค้าเลยแหละนะครับ
ค่ะ
ท่านใจดีและมีเมตตาจริงๆนะครับท่านก็ได้เป็นผู้ริเริ่มการก่อสร้างโบสถ์นี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์ตรงนี้เพราะว่า เป็นสถานที่เททองหล่อพระอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่พราหมณ์ก็กำลังทำพิธีการเดี๋ยวก็จะเททองหล่อพระกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ รับชมอยู่ในขณะนี้ก็ถือว่าท่านมีบุญที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวบางคนจะถามว่ามีบุญยังไงมีบุญสิครับเพราะว่าได้ติดตามคลิปนี้จนจบรายการถึงรายการบุญเราก็พาท่านมาอยู่ที่รายการบุญนะครับ ถือว่าอานิสงส์ยิ่งใหญ่เลยนะครับ
โอ้งดงามจริงๆ
เพราะว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำของผมเนี่ยท่านเป็นครูบาอาจารย์ของพวกผมเนี่ยนะครับท่านสอนอยู่เสมอว่า ทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นรายการบุญแบบไหนก็ได้ ตามที่เราอยากจะทำนะครับมันดีทั้งนั้นแหละนะครับมิฉะนั้นเราช่วยกันทำบุญสร้างกุศลกันไว้นะครับดูแลวัดบำรุงวัดแล้วก็อนุรักษ์พระพุทธศาสนาของเรานี้ ให้มันยืนยาวต่อไปจนครบ 5,000 ปีนะครับ ทีนี้ว่าเราท่านทั้งหลายเราจะอยู่ถึงหรือไม่ถึงก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ว่าเราก็ต้องให้พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยสืบต่อไปให้วันข้างหน้าครับ
ค่ะครบ 5,000 ปี
ครับผมก็ให้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้องหรือว่าที่ว่ายังอยู่ต่อเนี่ยก็ดูแลสานต่อกันต่อไปนะครับ มีนั่นก็วันนี้ผมอาจารย์นัทนี่ก็มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับที่พาทุกคนมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดนะครับ ครับก็เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาจากกันไปนะครับเพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ชมกันยาวเลยครับเกือบครึ่งชั่วโมงจุใจกันเลยนะครับผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็ พาท่านมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับรับรองวันนี้ได้บุญกันเต็มๆอาจารย์หญิงก็ได้บุญผมอาจารย์นัทก็ได้บุญพี่น้อง สาธุชนที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ก็ได้บุญ
ค่ะ ได้บุญเลยเพราะว่ายกช่อฟ้าไปแล้ว
โดย ครับ โดยที่ท่านไม่ต้องมานะครับแต่ท่านอนุโมทนาบุญท่านก็ได้บุญเหมือนกันเลยนะครับ บุญอยู่ที่ใจนะครับ
แล้วก็เทหล่อทองไปด้วย
ครับ
ทำบุญเต็มอิ่มเลย
ครับก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาจากไปเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์หญิงก็จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดอื่นๆต่อไป
ค่ะ ช่วงนี้ก็
ยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ใกล้จะหมดเวลาแล้วมั้งเนาะ
ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์หญิงด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมอาจารย์นัทก็จะพยายามนำเสนอและเผยแผ่แพร่ภาพออกมาให้กับพี่น้องได้ชมกันนะครับ
ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามชมกันไปให้จบคลิปเลยครับเราก็อำลาพาจากกันตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสอาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทก็จะได้นำเสนอ เพื่อเผยแผ่ให้กับท่านได้ชมกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ